วิธีการแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปเลือกตั้งอบจ.ได้สำหรับคนที่ไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัด สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง สำหรับการประกาศเลือกตั้งท้องถิ่นอบจ.ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้ ทางกกต.ไม่ให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเลือกนอกเขตเลือกตั้ง แน่นอนละครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด และไม่ได้เดินทางกลับบ้านไปเลือกตั้งในเขตท้องที่ของตนเองที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชน โดยไม่อยากเสียสิทธิ์มีทางออกมาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสื่อสารพัฒนา จัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์คลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านส่งต่อส่งแชร์ได้เลยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นั้น ไม่มีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าและไม่มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนอกเขต ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องไปใช้ลงทะเบียนเสียง ยังภูมิลำเนาที่ตนมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้าน หากมีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 สามารถแจ้งเหตุที่ทำให้ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือกรอกข้อมูลและลงชื่อผู้แจ้งเหตุ เพื่อแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ภายใน 7 วัน ก่อนวันเลือกตั้งหรือภายใน 7 วันตั้งแต่วันเลือกตั้ง โดยสามารถยื่นเอกสารได้ด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนได้หรือจัดส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนได้ และหากผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ผู้นั้นถูกจำกัดสิทธิ์ 6 ประการดังนี้นะครับ ประการที่ 1 สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นสสหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมัครรับเลือกเป็นสวไม่ได้ ประการที่ 2 สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ไม่ได้ ประการที่ 3 เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยลงคะแนนเสียง เพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้ ประการที่ 4 ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภา ฝ่ายการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการ รัฐสภาไม่ได้ ประการที่ 5 ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น และคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประการที่ 6 ประการสุดท้าย ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ไม่ได้เช่นกันนะครับ อย่างไรขอให้เข้าไปดาวน์โหลด หนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แบบสถ/ฝถ 1/8 ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ อย่างไรขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ หากกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ท่านจะได้รับชมข่าวสารคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใคร แน่นอนเลยนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ